สวัสดีครับ อยู่กับศรีสุข ฟาร์มนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมานานนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาชมวัวบรามันเลือดร้อยนะครับ จะพามาอัปเดตนะครับว่าแต่ละตัวนะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเชิญชมเลยครับ ตัวนี้ เจ้ามีตังครับ อายุได้9 เดือนแล้วนะครับ ยังไม่ได้แยกออกจากแม่เลยนะครับ เพราะว่าคอกเต็มนะครับ ตัวนี้ได้ใบเพชรแล้วนะครับ เป็นลูกชายของซูเปอร์เอ็กซ์นะครับ หุ่นโครงสร้างใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้แม่ของเขานะครับ เป็นแม่ของเขาเป็นลูกของ SK 527นะครับ สายวินเชสเตอร์แมกนัมนะครับ ตอนนี้ก็ตั้งท้องแล้วนะครับ เราให้หมอมาตรวจท้องแล้วนะครับ ก็ตั้งท้องได้4 เดือนกว่าแล้วนะครับ ตัวนี้ท้องกับ V8 345/7 นะครับ เป็นวัวโบ๊ทนะครับ ไซส์ใหญ่เลยนะครับ ตอนกลางคืนก็ยุงเยอะนะครับ จุดไฟไล่ยุงนะครับ ตัวนี้ชื่อถุงทองนะครับ ถุงทองนี่ ตัวนี้เคยเป็น lumpy skin นะครับ ตอนนี้เริ่มหายแล้ว แผลก็เริ่มหายแล้วครับ ตัวนี้ผสมกับ HK อเมริกา 785 นะครับ เพิ่งผสมได้ประมาณ 4-5 วันนะครับ ก็ต้องมาลุ้นอีกทีนะครับว่าจะติดไหมครับ ตัวนี้ผสมไป 3 รอบแล้วนะครับ ไม่ติดนะครับ ในรอบนี้รอบที่ 3 นะครับ ก็คิดว่า ก็ต้องลุ้นครับ ไม่รู้ว่าจะติดไหมนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นลูกของ TK 579 นะครับ ตอนนี้ก็ตั้งท้องได้ 5 เดือนกับ V8 345/7 นะครับ ชื่อว่าเจ้าถุงเงินนะครับ บรามันเลือดร้อยนะครับ ตัวใหญ่มากครับ เกิดปี 62 เหมือนกันนะครับ ถุงเงินกับถุงทองนะครับ ตัวนี้เป็นลูกผสมนะครับบีมาสเตอร์นะครับ หรือจะว่าน้องออมทรัพย์นะครับ <coughs> น้องออมทรัพย์ก็4 เดือนเข้า5 เดือนแล้วนะครับ แม่ของเขาผสมกับฟิวชั่นนะครับ ตัวนี้เป็นวากิวนะครับ ตอนนี้ ท้องนี้เราผสมแองกัสไปนะครับ ลูกก็ได้4 เดือนเข้า5 เดือนนะครับ เป็น วากิวนะครับ เป็นลูกวากิว ก็ที่นี่ก็ เริ่มหนาวแล้วนะครับ หลังจากเจอพายุฝนเข้ามานะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเข้าอากาศหนาวแล้วครับ หนาวได้2 วันแล้วนะครับ ช่วงอากาศเย็นๆแบบนี้วัวก็จะนอนสบายนะครับ แล้วก็จะกินฟางดีมากครับ อากาศเย็นๆแบบนี้ ช่วงฝนตกช่วงอากาศเย็นๆนะวัวกินอาหารดีมากนะครับ เพราะว่าอากาศดีครับ นี่ครับอนาคตพ่อพันธุ์นะครับ คุมฝูงได้สบายๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็นลูกซูเปอร์เอ็กซ์ครับ ก็ประมาณนี้ครับ พาเพื่อนๆมาชม มาอัปเดตบรรยากาศนะครับ หลังจากที่ ไม่ได้ลงคลิปมานานนะครับ คอกก็แบบนี้นะครับ ก็มีเพื่อนๆหลายคนถามมาอยู่นะครับ ว่าเราได้ปล่อยไหมครับ ที่นี่เราเลี้ยงไม่ได้ปล่อยเลยนะครับ ก็ให้เขาอยู่เป็นล็อกเป็นซองของเขานะครับ แล้วก็เราก็เอาอาหารมาให้เขากิน เอาหญ้ามาให้เขากินครับ ประมาณนี้ครับ เลี้ยงวัวของเรานะครับ ก็พาเพื่อนๆนะครับมาอัปเดตนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามศรีสุขฟาร์มด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ